หนองน้ำเก่าแห่งนี้ เงียบ น่ากลัวจับใจ น้ำสีดำคล้ำนิ่งสนิท เหมือนไม่เคยมีคลื่นไหว ทั้งที่บนผิวน้ำมีหมอกบางๆคลออยู่ตลอด ยายดวง หญิงชราผมขาวนั่งกอดเข่าใต้แสงตะเกียง เธอสั่นพร่า ที่นี่มันไม่เคยมีใครกลับมาเหมือนเดิมเลยสักคน มีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง มีสมาชิกทั้งหมดห้าคน ฝน หญิงสาวผิวคล้ำดวงตาจริงจัง กำสมุดบันทึกไว้แน่น บีม เพื่อนชายแบกกล้อง วางท่าล้อเลียนแต่แอบกังวล จูน หญิงร่างเล็ก ใบหน้าซีดกลัวจนแทบไม่กล้ามองในน้ำ ไต หนุ่มท้องถิ่นผู้ดื้อรั้น หัวเราะเยาะคำเตือน มด สาวนักเหตุผล ยกมือถืออัดเสียงทุกคนไว้ พวกเขาหัวเราะเฮฮา แต่แววตาเต็มไปด้วยความท้าทาย คืนนี้เราจะพิสูจน์ว่าผีไม่มีจริง ผู้ใหญ่คม ชายวัยกลางคน หน้าคมเข้ม ยืนขวาง เสียงดุดันแต่แฝงไปด้วยความห่วงใย พวกเอ็งอย่าไปเล่นแถวนั้นเลย กลางคืนหนองน้ำมันไม่ต้อนรับคนนะ ทุกคนเงียบ มีเพียงสายตาเย้ยหยันของไตที่สวนกลับไปด้วยรอยยิ้มแบบแข็งๆ แคมป์ถูกตั้งริมหนองน้ำ ไฟฉายส่องสะท้อนผิวน้ำ จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้เหมือนก้อนหินโยนลงไปในน้ำ ฝนเงี่ยหูฟัง นิ้วสั่นกดปากกา เสียงเหมือนใครหัวเราะอยู่ในน้ำ จูนกอดแขนเพื่อนไว้แน่น ริมฝีปากสั่นพึมพำ กลับเถอะแก กลับเถอะฝนนะ ฉันกลัว บีมหันกล้องไปทางหนองน้ำ แต่เลนส์จับได้เพียง มือซีดๆโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ข่วนไม้สะพานเอี๊ยดอ๊าดทิ้งรอยสดใหม่ไว้ ทุกคนผงะหงายไปพร้อมกัน แสงตะเกียงแกว่งแรงเหมือนมีคนเป่า ทุกคนกรีดร้องด้วยความกลัว รีบพากันเข้าไปในเต็นท์ ทุกคนคิดว่ามันน่าจะจบเพียงเท่านี้ แต่หารู้ไม่ว่านี่มันแค่เพิ่งเริ่มต้นเอง จู่ๆ ก็มีเสียงเหมือนรถบัสอยู่บนผิวน้ำ ทำให้ทุกคนเงียบ ได้แต่มองตากัน สักพักก็มีเสียงคนร้องไห้ ทั้งเสียงของเด็ก เสียงของผู้หญิง เสียงของคนแก่ ดังระงมเป็ดเต็มไปหมด แต่ในขณะนั้นเอง เหมือนมีมือใครสักคนมาลูบที่เต็นท์ จากด้านซ้าย ค่อยๆลากไปด้านขวา ทุกคนกลัวจนร้องไม่ออก แล้วก็มีเสียงเดิน เหมือนฝีเท้าเปียกน้ำ เดินมาหยุดตรงหน้าเต็นท์ ซิปค่อยๆรูดขึ้นช้าๆ จูนกรีดร้องไห้ขึ้นมาทันที ฝนตะโกนบอก ไตแกทำอะไรสักอย่างสิ กูกลัวหมดแล้วเนี่ย ไตตะโกนกลับมาว่า ไม่เอา กูก็กลัว ซิปรูดขึ้นจนสุด แล้วก็มีหน้าของใครบางคนพุ่งพรวดเข้ามา หลังจากนั้นภาพก็ดับมืดไป รุ่งเช้า ผู้ใหญ่คมพาพวกเด็กๆไปหาครูคำ หมอผีเฒ่า ชายผอมแห้งดวงตาลึก เสียงสั่นเหมือนสะกดทุกคำ หนองน้ำนี้ไม่ใช่แค่ผีตัวเดียว แต่มันเป็นกองวิญญาณของคนที่ตายไม่สงบ เพราะมันมีรถบัสตกน้ำ ทุกดวงวิญญาณมารวมกัน กลายเป็นของต้องห้าม ชาวบ้านถึงได้เตือนพวกเอ็ง ว่าอย่ามาที่หนองน้ำนี้ไง เดี๋ยวคืนนี้ พวกเอ็งจะได้เจอของจริงแน่ สายสิญจน์ผูกข้อมือของทุกคน ฝนรู้สึกชีพจรเต้นแรงไม่ปกติ บีเหงื่อซึม กำกล้องเหมือนเป็นคนโล่สุดท้าย จูนร้องไห้แบบเงียบๆ โตยืนกระสับกระส่ายเหมือนจะก้าวออกทุกเมื่อ มดกัดฟันกลั้นน้ำตา ครูคำขีดผงขมิ้นเป็นวง ขอให้ดวงวิญญาณผู้ไร้ที่ได้ออกมาพิสูจน์ตัวว่าพวกเจ้าคือใคร ผิวน้ำปั่นป่วน ฟองอากาศผุดขึ้นเป็นเส้น เงารถบัสสนิมเขรอะปรากฏใต้ผืนน้ำ เสียงเด็กหัวเราะเย็นยะเยือกดังมา และหญิงผมยาวตาขาวโพลน ค่อยๆยืนขึ้นข้างเด็กชายกอดลูกบอลสีแดง พอทุกคนเห็นดังนั้นก็วิ่งหนีเอาตัวรอด ไตก้าวพลาด ร่างทั้งร่างถูกน้ำดูดลงไปทันที จูนร้องกรี๊ดลั่น บีมกระโจนเข้าไปจะคว้าเพื่อน แต่สิ่งที่ผุดขึ้นมา กลับเป็นใบหน้าของชายแก่ ผิวเหี่ยวคล้ำ ดวงตาขาวโพลน มองตรงเข้ามาในกล้อง บีมชะงักแขนสั่นสะท้าน ก่อนจะถูกผู้ใหญ่คมกระชากกลับเข้ามาเขตพิธี แสงอาทิตย์ลอดหมอกลงมาบางเบา เงียบจนได้ยินเพียงเสียงไก่ขันไกลๆ เหลือเพียงแค่ฝน บีม และจูน ยืนตัวสั่นร้องไห้อยู่ริมน้ำ น้ำนั่งนิ่งแต่เหมือนแอบเคลื่อนไหวในเงา ครูคำหอบหายใจแรง กล่าวขึ้นว่า ปิดแผลได้แค่ครึ่งเดียว หนองเนี่ยมันยังหิวอยู่ ฝนก้มหน้ามองสมุดบันทึกมือสั่นหนักมาก น้ำตาคลอ แล้วพูดว่า จริงๆ เราควรจะเชื่อผู้ใหญ่ที่คอยเตือนเรา บางอย่าง ไม่เชื่อก็ไม่ควรไปลบหลู่ เพราะการที่มองไม่เห็น ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นไม่มีอยู่จริง